ส่วนอีนี่ก็ผิดปกติมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นมาโดยตลอดครับ พ่อลูกคู่นี้ครับ อุ๊งอิ๊งหายไปหลายวัน วันนี้เธอโผล่มาแล้วครับ เมื่อเธอโผล่มา สื่อมวลชนถามเธอหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งที่เธอถูกถามคือกรณีคุณพ่อ นายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสอง และผู้ต้องสงสัยว่าไม่ได้ป่วยจริงเป็นนักโทษอภิสิทธิ์ ไปนอนป่วยทิพย์อยู่ชั้นสิบสี่ หลายเรื่องครับไอ้ตัวนี้ ดังนั้นเมื่อเขาเจอนายกซึ่งมีอำนาจเหนือตำรวจเหนือโรงพยาบาลตำรวจ และมีรัฐมนตรีที่ดูเหมือนจะอำนวยความสะดวกให้แก่พ่อนายกจึงถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับทักษิณชินวัตรครับโดยเฉพาะเรื่องที่ทักษิณขอเดินทางไปยังต่างประเทศแล้วศาลไม่อนุญาต มาดูว่าอุ๊งอิ๊งตอบคำถามเรื่องทักษิณไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้มีโอกาสจะคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าอย่างไรฟังเสียงของเธอกันชัดๆแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์ประเด็นกันครับ
เอ่ออันนี้ คือจะพูดยังไงล่ะ ถามว่าก็น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายโอกาสที่ว่าเราจะสามารถคุยกับ connection ที่ค่อนข้างใกล้ แล้วก็ตรงกับทางประธานาธิบดีได้เลย หรือว่าเป็นตัวประธานาธิบดีเองเนี่ย มันก็มันก็ต้องเสียโอกาสอยู่แล้วล่ะถ้าว่าถ้ามีโอกาสคุยกันเลยตรงๆเนี่ยมันก็ต้องน่าจะง่ายกว่านะคะมันก็เหมือนเหมือนทุกวงการแหละค่ะว่าถ้าเราได้มีโอกาสคุยกับตัวจริงเลยดีกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโอกาสที่สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง President เองหรือทางตัวของท่านทักษิณเองเนี่ยเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วในอดีตนะคะตอนที่ ท่านเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกนะคะก็ก็เคยได้พบเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าได้ไปพบเจอหรือถามแนวความคิดเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะกับประเทศก็เสียดายค่ะ ค่ะ
จะเสียดายทำไมมึงเป็นนายกรัฐมนตรี หน้าที่คุณค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งค่ะ คนที่จะต้องเจรจาคือเธอไม่ใช่พ่องเธอ ถ้าพ่องเธอรู้จักโดนัลด์ทรัมป์ให้เขาประสานงานแล้วให้เธอเดินทางไป ไม่ใช่ให้เขาซึ่งวันนี้เป็นผู้ต้องหา เดินทางไป แล้วลูกสาวขี้ข้าบริวารออกมายัดเยียดความคิดใส่หัวคนไทยว่าน่าเสียดายนะคะเป็นโอกาสที่จะได้เจรจากลับมาก่อนดึงสติกลับมาตั้งหลักก่อนเอาสติมายัดใส่หัวกะโหลกหรือใส่ iPad เธอก็ได้ถ้า iPad คือสมองของเธอแล้วคิดตามฉัน หนึ่ง ขณะนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี การเจรจารัฐต่อรัฐประเทศต่อประเทศ เป็นหน้าที่นายก เป็นหน้าที่รัฐมนตรี และคณะทำงานหรือเป็นหน้าที่ของผู้ต้องหาคนหนึ่ง พ่อเธอจะเคยเป็นอะไรมาก่อนก็ตามแพทองธารชินวัตร วันนี้พ่อเธอเป็นผู้ต้องหา เป็นผู้ต้องหาที่มีเงื่อนไขว่าการเดินทางออกนอกประเทศต้องขออนุญาตศาล ตามข่าวก็บอกแล้วว่าศาลพิจารณาแล้ว ว่าการอ้างไปประเทศกาตาร์เป็นคำเชิญของ เจ้าผู้ครองนคร ไม่ใช่คำเชิญของโดนัลด์ทรัมป์ ตั้งสตินะคะ หยุดหลอกลวงตลบตะแลงค่ะ พ่อเธอไม่ได้มีนัดกับโดนัลด์ทรัมป์ สิ่งที่ยื่นต่อศาลคือเจ้าผู้ครองนครกาตาร์ นัด ศาลจึงบอกว่าเป็นนัดหมายส่วนตัว ไม่อนุญาต ส่วนข้ออ้างเรื่องโดนัลด์ทรัมป์ ศาลก็บอกแล้วว่า ไม่มีกำหนดการไม่มีนัดหมายที่ชัดเจน เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น นี่คือความจริงที่ประเทศไทยต้องมีสติแล้วเกาะให้มั่น อย่าไปหลงลิ้นสองแฉกลิ้นตลบตะแลงของลูกสาวทักษิณและขี้ข้าทักษิณเป็นอันขาด กลับมาตั้งสติกัน คนที่จะต้องเจรจากับสหรัฐอเมริกาชื่อแพทองธารชินวัตร ถ้าพ่อของนางรู้จักผู้นำสหรัฐอเมริกาพ่อของนางมีหน้าที่แค่ติดต่อประสานงานนัดหมายให้ลูกสาวเท่านั้น นี่อีลูกสาวก็ทำตัวกระจอก วันนี้มึงเป็นนายกพ่อมึงเป็นผู้ต้องหาสติมึงอยู่ไหน ถ้าพ่อรู้จักพ่อนัดให้หนูหน่อยค่ะ ถ้าพ่อไม่กดหัวลูกสาวไว้ใต้ตีนอยากให้ลูกสาวมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในฐานะนายกรัฐมนตรีมันไม่เล่นล้ำหน้าลูกสาวแบบนี้และอีลูกสาวก็ทำตัวกระจอกเช่นเดียวกัน กลับมาตั้งสติกันนะครับ อย่าหลงคารม มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางการเมือง ดูข้อเท็จจริงกันให้ชัดๆก็ถ้าทักษิณเครดิตดีขนาดนั้นน่ะ ทำไมไม่นัดให้ลูกสาวคุยล่ะ ลูกสาวจะได้เฉิดฉายว่าได้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์โดยตรง จะไปนั่งอ่าน iPad ให้ทรัมป์ฟังก็ได้ แล้วแต่มึงเลย หรือถ้าลูกสาวมันโง่งมเกินกว่าจะให้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์ ทักษิณแม่งก็คุยก่อนสิวะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีที่จะคุยได้มีเยอะแยะไปโทรคุยไลน์คุยซูมคุยสารพัดที่จะคุยได้ แล้วค่อยให้ลูกสาวคุย เป็นการทำโชว์โชว์หนึ่งจริงๆพ่อแม่งคุยหมดแล้วก็ได้ครับ ไม่เห็นจะต้องอ้างว่าเออพ่อไม่ได้เจอหน้าเสียดาย พูดเพื่อ พูดให้ตัวเองกระจอกทำไมอ่ะ พูดให้เหมือนว่าประเทศนี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีแต่อีนายกกระจอกที่พ่อมันเก่งแต่พ่อมันเป็นผู้ต้องหาเพื่อ นี่คือคำถามครับ ทำไมบ้านเมืองเรามันเละเทะกันขนาดนี้ครับ ทุกอย่าง มั่วไปหมด ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ ไม่รู้หน้าที่ ไม่ทำหน้าที่ ทั้งโง่อ่อนแอกระจอกเกินกว่าจะทำหน้าที่ก็ไสหัวไป มานั่งอยู่บนเก้าอี้นายกให้หนักแผ่นดินทำไมอ่ะทวงแผ่นดินทำไมกดทับแผ่นดินทำไมให้คนที่เขาทำได้มาทำให้คนที่เขาเป็นได้มาเป็น ไม่ต้องถามว่าใครกูไม่รู้ แต่ถ้าทำไม่ได้ถอยไป ให้โอกาสประเทศคืนโอกาสให้ประเทศเสีย ส่วนพ่อเธอก็เดินหน้าขึ้นศาลไป นั่นคือหน้าที่ของเขาในวันนี้ ทำไมไม่รู้หน้าที่กันบ้าง ทำไมไม่ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตรงไปตรงมา ทำตัวเป็นขี้ข้า คนที่มันไม่มีสิทธิ์จะเป็นอะไรในวันนี้แล้วเพื่อ จบนะแพทองธาร ไม่ต้องมารำพึงรำพันว่าน่าเสียดายโอกาส เธอควรจะตอบนักข่าวว่า ดิฉันกับคณะทำงาน ได้ทำทุกวิถีทาง เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ ถ้าหากคุณพ่อ รู้จักโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็เป็นหนทางหนึ่งที่ดิฉันใช้ค่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ประชาชนคนไทยคะ ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจ ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ดิฉันมีรัฐมนตรีต่างประเทศที่เก่งมากเลยค่ะ ดิฉันมีรัฐมนตรีคลังที่ไม่ถนัดแค่ซื้อเครื่องเพชร แต่เจรจาระหว่างประเทศได้ ดิฉันมีรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ไม่ได้มีสติปัญญาแค่ให้คนเลิกปลูกข้าวมาปลูกกล้วยให้คนไทยกินข้าวให้เยอะขึ้นราคาข้าวจะได้สูงขึ้นนั่นมันควายตัวหนึ่งค่ะ เราไม่มีรัฐมนตรีควายควายอยู่ในคณะทำงานของเรานะคะ นายกก็เก่งรัฐมนตรีก็เลิศค่ะขอให้คนไทยสบายใจเราติดต่อกับสหรัฐอเมริกาทุกวิถีทางทุกวิธีการเพื่อประโยชน์ของคนไทยค่ะ ให้ความมั่นใจแบบนี้บ้างได้ไหม ยิ่งอยู่ยิ่งทำให้คนไทยสิ้นหวัง แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไหม จะเจรจากับสหรัฐยังต้องเสียดายพ่อไม่ได้คุยด้วยอยู่เลย ทุเรศชิบหาย พูดกันตรงๆ กระจอกแสนกระจอก ทุเรศแสนทุเรศ และสิ้นหวังสุดแสนจะสิ้นหวังครับ เรื่องสุดท้าย ดูจากเวลาแล้วน่าจะเรื่องสุดท้าย ได้กี่เรื่องก็ตาม ปอกทุกเรื่องให้เห็นเนื้อในให้มันกระจ่างกันดีกว่า ดีกว่านั่งรับข้อมูลข่าวสารไหลผ่านหัวไปวันๆโดยที่จับประเด็นสำคัญไม่ได้